คลิกนี้เพื่อ คนชมนะ เฮ้ย สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกแล้วนะเพื่อนๆนะ โอ้โหวันนี้มีอัปเดตมานะ หลอมอาวุธทองได้แล้ว แล้วจะหลอมได้หรือเปล่า <laughs> นะครับ นี่ครับชิ้นส่วนอาวุธทองนะ นี่เลยมีครบเลย 5 อาวุธเทพนะในตำนานนะเพื่อนๆนะ ก็โอกาสหลอมมา 2% 2% อาวุธม่วง 5% เนี่ยแบบเนี้ยผมยังหลอมไม่ติดเลย ไอเนี่ย 2% โอ้โห แม้แต่ไอรถเนี่ย 10% เนี่ยหลายคนก็หลอมไม่ติดนะ เนี่ย 2% โอเค ใครดวงดีก็เอาไปนะ ส่วนดวงไม่ดีก็อย่าไปหวังอะไรเยอะเพื่อนๆนะ แต่ก็ยังดีมันมีให้ลุ้นก็โอเค ก็ถือว่าโอเคครับโอเคนะ โอเค มาเข้าเรื่องกันเลยแล้วกัน วันนี้มีอัปเดตอะไรกันบ้างนะ มีกล่องไอเนี่ยมาให้คิดตันเวทเนี่ย หรือมันใช้ทำอะไร กล่องเวทนำโชคใช้แลกรางวัลที่ร้านค้า แลกตรงไหน หรือว่าแลกตรงไหนนะ ร้านค้า ไหนลองไปดูก่อน มีอะไรให้แลกไหม ร้านค้าไหนอะ ถ้าเพื่อนๆเจอยังไงก็บอกผมด้วยนะ เอาตรงๆนะ ที่ผมยังไม่รู้นะว่าแลกตรงไหนนะ เพราะว่า 1ในกระเป๋า มันไม่มีนะ ไม่มีนะ หรือแลกร้านค้านี้เหรอ ก็เป็นไปไม่ได้ มันไม่มีนะครับ นะ อ่ะ แล้วก็บอร์ดติดอันดับ โอ้โห ที่1น่าสนใจนะ ได้3ชิ้นเลยนะเพื่อนๆนะ ได้3ชิ้น ทำไมเขาไม่ให้4อ่ะ หรือยังไง อีก1ค่อยไปหาเอาเองแบบนี้เหรอ <laughs> นะ ใจร้ายไปเปล่านะ ให้4ไปเลยจริงนะครับ เขาอุตส่าห์แบบติดอันดับ1อะไรแบบเนี้ยนะครับ โอเค แล้วก็รางวัลสะสมนะครับ เป็นขันน้ำ2247นะ ส่วนตรงนี้เป็น242นะครับนะ แต่ที่น่าสนใจก็นี่เลย 3,000 แต้ม แล้ว 3,000 แต้มมันจะถึงเหรอ กิจกรรมมันแค่7วัน ไม่ถึงนะ ได้สูงสุด 1,800 กว่าแต้มนะครับ วันละ88 รอบละ88 แต้ม วันละ3รอบ วันละ3รอบก็ได้200กว่านะ818 82 46 83 เท่าไหร่ นั่นแหละ88 แต้ม คิดดูดิพี่ๆ24 240 240 ก็ประมาณ270 โดยประมาณนะ ต่อวัน แล้วคูณ7วัน ได้แค่ 1,800 กว่า ยังไงก็ไม่ถึงต้องเติมเพิ่มนะครับ สายฟรีเสียใจด้วยนะครับ กิจกรรมรอบนี้ ดังนั้นสายฟรีถ้าให้ผมแนะนำนะ ไปเอาอะไรดีอ่ะ ไข่4ดาวเอามาทำไมไม่รู้มีกันหมดแล้วเนาะทุกคนน่าจะมีกันหมดแล้วนะครับ ผมเชื่อว่าอย่างนั้น ก็ชิ้นส่วนการ์ดแล้วกันเพื่อนๆนะแต่ชิ้นส่วนการ์ดตอนนี้ยังไม่มีอัปเดตมาชิ้นส่วนสีเขียวแลกเป็นสีฟ้าสีฟ้าแลกเป็นสีม่วง มันเอาออกนะเกมเอาออกเดี๋ยวน่าจะมีแอดมาทีหลังนะครับแล้วก็เหรียญแพนด้าก็ออกอ่ะและสำหรับคนที่มีแต้มเยอะๆแต้มตั๋วสีทองนะดูดิ5วุฒเทพใช้300แต้มถือว่าไม่เยอะแต่บูมแมลง247ใช้400แต้มนะครับใช้400แต้มแล้วมีอะไรน่าสนใจผมว่าชุดเนี่ยน่าสนใจนะ ชุดชาวสวนเนี่ยแต่มันเยอะมากเลยหมวกสวยนะ ผมว่าหมวกสวยสวยมากเลยอะหมวกเนี่ยทรงผมก็เท่ แต่ก็40อยู่เพื่อนๆ นะ ก็7วันด้วยโอ้โหจริงกิจกรรมอาหารควรจะเป็นสัก2สัปดาห์นะ14วันนะครับ หรือทุกกิจกรรมก็ได้นะ14วันเปลี่ยนครั้งเลยเนี่ย7วันเปลี่ยนครั้งบางทีมันยังไม่ทันได้เล่นเลยนะ บางคนรอตังออกรอเงินออกนะครับเพื่อนๆนะยังไม่ทันได้เล่นเลยแล้วก็เดี๋ยวไอ้คลิปนี้ผมต้องยิงให้ดูไหมผมว่าไม่ต้องมั้ง88แต้มไปย้อนดูคลิปเก่าผมได้นะวิธีการยิงให้88แต้มถามว่า88เสมอไหมไม่เสมอนะบางครั้งเมนูมันไม่ตรงนะครับพอเมนูมันไม่ตรงมันไม่ได้88หรอกมันได้80นะครับดังนั้นผมคิดให้แบบ คร่าวๆเลยนะได้ประมาณ 1,800 นะครับนะแล้วก็สุ่มมีโอกาสได้ชิ้นส่วนด้วยนะครับหรือได้อาวุธเลยก็ได้นี่มีนะครับเดี๋ยวก็ในคลิปนี้อาจจะสุ่มให้เล็กๆน้อยๆแล้วกันให้เพื่อนๆดูนะเอาแบบ ผมเรียกว่าพอหอมปากหอมคอนะมาเดี๋ยวสุ่มเลยเดี๋ยวก่อนที่จะไปดูหมวดอื่นนะ สุ่มเลยนะครับอยากเจอเกลืออยากปะทะเกลือก่อนเพื่อน โอเค 9,000 โดมี10,000กว่าโดก็ไรเดอร์การเวลานะครับการเวลา100ชุด100ชุดซื้อมันเท่าไหร่อ่ะ 4,533 นะครับแล้วถ้า500อ่ะ500โดผมไม่เพียงพอนะประมาณหมื่นกว่า 13,000 14,000 มั้งหรือเปล่านะไม่แน่ใจนะ ถ้ากล่องเดียวมัน55นะเนี่ย55 53นะครับมาผมน่าจะได้100ชุด2รอบนะโอเคแล้วกันนะขอ5วุฒเทพแล้วกันผมขาดอยู่1ชิ้นนะขาดอยู่1ชิ้นส่วน247ผมไม่ได้อยากได้แล้วนะผมมีแล้ว <laughs> นะครับโอเคมาทีละ100นะครับทีละ100มา คลิกนี้เพื่อ คนชมนะ เฮ้ยเฮ้ย คืออะไรไม่กล้าจิ้มว่ะ
ไม่ได้กินกูหรอก คุณพระช่วย ให้ตายเหอะเกิดมาไม่เคยเห็น
โอ้โห สุดเกิน สุดเกินขอแคปแป๊บหนึ่ง สุดอีกแล้ว SUPERNUN ลูก GM อีกแล้วเดี๋ยวเขาบอก SUPERNUN ลูก GM อีกแล้วเหรอ SUPERNUN ลูก GM อีกแล้วเหรอโอ้โห เอาเรื่องนะครับเอาเรื่อง โอเคไม่เกลือนะเอ้ยล่อให้เพื่อนๆตามผมหรือเปล่าไม่แน่ใจนะแต่โอเคนะโอเคโอเคผมขาดอยู่1ชิ้นมาเลยบาซูก้ามาขออีก100แล้วกันนะ ในเมื่อมันให้ผมขนาดนี้อ่ะไป ปึ๊บ โอเคเกลือแล้วนะ ถือว่า ลงทุนครั้งนี้ไม่เสียหายนะครับยิ้มยิ้มกันไป ยิ้มยิ้มกันไปโอเคนะครับก็ได้คะแนนรางวัลสะสมมาอ๋อก็รับก่อน 1,000 ได้มา 4,000 เลยนะ โอเคนะ แล้วก็ตั๋วผมได้มา500โอ้โหยังไม่พอ 3,000 อยู่ดีว่ะ เล่น7วันผมได้ 1,800 1,800 บวก500ผมต้องหาดูมาเปิดเพิ่มอีกถ้าอยากได้เนี่ย ผมอยากได้นะเอามาเปิดสมุดนะครับ เครียดเลย แล้วก็ตั๋วขั้นสูงมี14โอ้ย มันแพงเกินไปเปล่านะ สัก20เนี่ยผมว่าสวยนะโอ้40เลย นะมันแพงเกินไปเปล่านะโอเคก็ค่อยว่ากันแล้วกันนะครับเพื่อนนะค่อยว่ากัน อ่ะเดี๋ยวค่อยมาเปิดนะเปิดเลยก็ได้อ่ะ ได้เป็นของพวกเนี้ย โอเคโอ้ได้200ตั๋วอ๋อไอ้นั้นได้อีก200ตั๋วเออว่ะมีลุ้น 3,000 แล้วทีนี้มีลุ้น 3,000 แล้วแต่ย้ำก่อนนะสายฟรียังไงก็ไม่ได้ 3,000 นะเพื่อนนะคลิปนี้นะผมยืนยันนอนยันตะแคงยันเลยนะ อ่ะโอเคเรามาเล่นตรงนี้กันเดี๋ยวเพื่อนๆจะได้เข้าใจด้วยอธิบายเลยในคลิปนี้ ก็กดรับก่อนเลยนี้เป็นค่า Active รายวันนะครับรับแล้วมันจะได้เขาเรียกอะไรได้ค่า BP นะ power ยิงมันไม่รู้จะใส่รูปอะไรหรือเปล่าไม่รู้มันใส่เป็น power นะมันถ้าเพื่อนๆไปทำภารกิจสำเร็จตามนี้นะครับนะอ่ะผมลองอัปเกรดก่อนเดี๋ยวผมค่อยอัปเกรดดีกว่าผมจะมาอธิบายทีละขั้นตอนเนาะส่วน Battle Pass ตรงนี้799 บาท799 บาทนะ อ่ะตรงนี้รับก่อน โอเคเดี๋ยวค่อยไปเลือก799 บาทก็ถ้าเหรียญไก่ผมไม่แน่ใจนะ ได้ 5,000 โดส้มก่อนนะครับถ้าที่เหลือไอเนี้ย กล่องเลือกวัสดุก็น่าจะพวก ไออัปเกรดไอเนี้ยครับเนี่ยพวกเนี้ยเนี่ย วัสดุเลือกเองนะแล้วก็เชือกมีประโยชน์ตรงที่ว่าเราไปปีนหอเดี๋ยวอธิบายให้ฟังนะ แต่ถามว่าคุ้มไหมผม confirm ตรงนี้ว่าไม่คุ้มนะครับแพงไปนะผมพูดตรงๆผมบอกเลยผมเป็น creator ก็จริงแต่ ผมก็ขอแบบเป็น creator ที่เข้าข้างคนเล่นนะ โอเคนะตอนนี้ BP ผมมี30คูณ30เห็นไหมเพื่อนๆนะคูณ30นะผมไปรับ BP เพิ่มแป๊บหนึ่งนะ ด้วยการเล่น ด่านนี้ก่อน ด้วยการเล่นด่านนี้หน่อยนะ มา ปึ๊บ ไอ้สีแดงๆนี่5แต้ม5แต้ม นะครับสีแดงอยู่นู่นหมดเลยว่ะไอ้สีขาวๆเหลืองๆเนี่ย เท่าไหร่1 1 1ผมต้องปีนบินยังไงให้ได้โดนแดงๆเยอะๆ แป๊บหนึ่งนะ ปีนแบบนี้เลยแล้วกัน หนึ่งช่องพอ มันจะลงตรงนั้นไหมอ่ะโอ้มันไม่ลงที่เดิมอ่ะ เนี่ยเอาไป แบบเนี้ย ปึ๊บ ปึ๊บ พยายามเก็บสีแดงให้ครบก่อน สีอื่นเดี๋ยวก่อน บินเก็บให้ครบให้หมดให้เยอะที่สุดนะเพื่อนๆนะ มันคือบวกค่า BP เราสีแดงสีแดงโอเค ผมเล็งสีขาวอันนี้เพื่อจะไปโดนสีแดงอีกอันหนึ่ง รอดูนะโดนไหม ปึ๊บ อ้าวฟุกไปโดนอันนู้นเฉยเลย นั้นผมเล็งสีเหลือง สีเหลืองอันนี้ ไม่ใช่สีขาวดิมองให้สีขาวตาบอดสีแล้ว นี่แหละนั่นแหละสวย อ่ะแล้วอันนี้ผมต้องเล็งสีแดงนะ สีแดง แดงอยู่ตรงนี้เอาปรับจอประมาณเนี้ย โดนไหม เพื่อนๆว่าโดนไหม นั่นแหละสวยแล้วไปไหนวะเนี่ย โอ้โหตอนลงไม่ลงแบบเครื่องเปล่าเลยอ่ะทีนี้ก็ได้40แล้วได้40คะแนนแล้วเราก็มาเก็บยิบๆย่อยๆให้หมดเล่นได้10รอบนะเก็บได้10รอบเราก็มาเก็บพวกยิบๆย่อยๆให้หมดนะบินมั่วเลยทีนี้เราเน้นสีแดงหมดละนี่แหละ ถ้าโดนเพิ่มก็ดีไม่โดนก็ไม่เป็นไร มันบวกแค่1ละ BP ตรงนี้มันบวก BP ที่คูณ30เมื่อกี้นะเดี๋ยวเราดูเราได้เท่าไหร่แล้วมันจะไปคูณเพิ่มเท่าไหร่นะ เมื่อกี้เรามี30แล้วนะเพื่อนๆนะ ไม่ยากนะกิจกรรมนี้ไม่ยากเล่นง่ายด้วยง่ายมากๆ โอ้โหโดน3สวยจัด มี48บวก30ต้องเป็นเท่าไหร่78ถูกไหม นี่ไงเป็น78เห็นยัง อ่ะแล้วถ้ารับค่า BP เพิ่มไม่มีสิทธิ์แล้วนะครับต้องไปรับภารกิจตรงนี้ ถ้าเราอยากได้ค่า BP เพิ่มเนี่ยได้มา5เนี่ยเราต้องไปทำ quest พวกนี้อัปเกรดอุปกรณ์เมื่อกี้มีเท่าไหร่นะ78อ่ะเดี๋ยวเราไปรับเพิ่มนะ ไปทำ quest อะไรบ้างมี quest อะไรบ้างเดี๋ยวแป๊บนึง อ่ะลองอัปเกรดอุปกรณ์ก่อนทำแบบง่ายๆเลย อ่ะ3ครั้งนะ ก็บวกให้มันแหกๆไป โอเค เรียบร้อยครับ3ครั้งได้มาอีก5นะ78 78บวก5เป็นเท่าไหร่83ไหมอ๋อยังไม่เปิดผมไปเปิดก่อนแป๊บนึง นี่ได้มาแล้วโอ้ได้10เลยได้10เป็น88นะเป็น88เข้าไปก่อนนี่โอเคจากนั้นเรา เลือกเลยแต่มันเราไม่สามารถดูด้านบนได้นะ ผมแนะนำให้เป็น เลือกตรงที่มันไม่มีลบนะถ้ามันมีลบเนี่ยแต่ถามว่าด้านบนเราไม่สามารถอย่างรู้ได้ งั้นผมขอเป็นเดินทางสายหนึ่งกันแล้วกันนะ ปึ๊บ เราไปคิวมันเราจะเสียอะไรไหมเดี๋ยวผมลองดูนะนี่ไม่เสียไม่เสีย เนี่ยตรงนี้เราสามารถเปลี่ยนสายได้ด้วยนะไอ้นี้บวก3ไอ้นู้นลบ2ไอ้นู้นบวก4ตรงนี้คุ้มกว่าตรงนี้คุ้มกว่า อ่ะปีนป่ายขึ้นไปให้ลบ2ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราไปบวก4ด้านบน นะครับไปฆ่ามัน นั่นแหละ ถ้าเราจะฆ่ามันได้ก็ต่อเมื่อเรามี BP เยอะกว่ามันนะครับ เนี่ยและสุดท้ายแล้วแต่ดวงแล้วตอนนี้ เพราะว่ามันขยับไม่ได้ ถ้าเป็น2ชิ้นแบบนี้ขยับได้แต่อย่าขยับนะมันเดี๋ยวมันลบ อ่ะไปบวก4ปีนขึ้นไป ปีนขึ้นไป -2อ่ะ-2ช่างมัน บวก6โอเคบวก6รออยู่ นี่ถ้าเป็น2ชิ้นติดกันถ้าตรงนี้เป็นบวกเราเดินไปเก็บได้นะแต่นี่เป็นลบเราอย่าไปเดินนะนี่มันมี40ใช่ป่ะเราไปฆ่ามันได้เพราะเรามี98นี่ ก็ได้ของรางวัลตามนี้นะครับ โอเค จากนี้เราก็ เอาไหนดีเอาตรงนี้เลย ปีนเลย ฆ่ามด งานถนัดเราเลยฆ่ามดเนี่ย บวกอีก4มี100ละ-3ยังมัน โอ้บวก7รออยู่โอ้โหลบ 25% ลบ 25% กับลบ 30% เราได้กลางๆนะเราเป็นกลางๆเหลือ82เลย ยังฆ่าได้อยู่เรามีเขาเยอะกว่า นี่ฆ่ามัน โอเค ตอนนี้เราอยู่ชั้นที่21แล้วเพื่อนๆเนี่ยชั้น21แล้ว แล้วก็มาเราคำนวณไอ้นี่บวก9นี่บวก9ผมว่านี่คุ้มสุดนะ เพราะนู้นมันมี-3เท่าที่เห็นนะเพราะว่าเหนือจากนี้เราไม่เห็นโอ้มี-4 <laughs> โอ้โหฝั่งนี้คุ้มกว่าโถหลอกกันนี่ว่า ดูดิแล้วลบยาวๆเลย-4 -4 บวก7โอเคโอ้ฝั่งนู้นดูดิบวกดูดิ โอเคฝั่งนี้มีบวกแล้วมีบวกแล้ว นี่ ปีนขึ้นไป ปีนขึ้นไป เรามี92 -6 มดต้องใช้80นะ เราเดินไปเก็บได้นี่บวกแล้วก็ปีนไปฆ่ามดกัน โอเค ได้ของรางวัลมาเหมือนเดิม ของรางวัลถามว่าดีไหมมันก็ไม่ค่อยเท่าไหร่นะอ่ะปีนี้แหละสายกลาง ไปฆ่ามดกัน มดมี72เปิดปีนขึ้นไป เฮ้ยเราลืมมาโยกมานี้ว่ะนั่นมันบวกป้าบวกโอ้โหบวกเยอะกว่าอ๋อมีบวก9อยู่ด้านบนไม่เป็นไรไม่เป็นไร เนี่ยครับเล่นง่ายไหม ง่ายเนาะ แล้วแต่ดวง แต่เล่นง่ายเล่นง่ายของรางวัลก็ไม่ได้แบบว่าดีเวอร์ อ่ะ เราว่าเราน่าจะต้องหยุดไว้ตรงนี้ ด้วยการไปทำ quest นะครับตอนนี้ BP เรามี74เขาบอสมี101เราสู้ไม่ได้ เราสู้ไม่ได้เราปีนไม่ได้เนี่ยอะไรยัง ดังนั้นเราต้องไปทำภารกิจพวกนี้ครับนะก็ลองไปเล่นดูนะครับอันนี้ผมแค่ เซิร์ฟให้ดูนะครับแล้วถามทำภารกิจตรงนี้มันได้พวกสลักสีม่วงได้โดเขียวด้วยนะครับเพื่อนนะได้ของตามนี้ด้วยนะครับก็เป็นน่าจะไม่มีบั๊กอะไรแล้วนะรอบนี้น่าจะสะสมครบ7วันได้นะโอเคนะเพื่อนๆลองไปเล่นกันดูนะครับถามว่าอันนี้ไม่ต้องรีบหรอกไม่ต้องรีบไม่ต้องร้อนเล่นไปเรื่อยๆเดี๋ยว ก็ได้ทุกชั้นเหมือนกันนะครับของรางวัลนะชั้นที่ เท่าไหร่2เนี่ย200คูณ220ชั้น100นะก็ได้ประมาณนี้เหมือนเดิมนะครับก็ลองไปเล่นกันดูนะครับไม่ยากไม่ยากไม่เย็นนะอ่ะแล้วก็ใครที่จะไปหลอมอาวุธใครหลอมติดแล้วก็มาคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะเพื่อนๆนะแล้วก็มีกิจกาชาปองนะเดี๋ยวเย็นนี้เจอกันนะครับประมาณ2 ทุ่ม นะครับประมาณ2 ทุ่มเดี๋ยวเจอกันนะกาชาปองนะ live stream นะครับนะหมุนกาชาปองนะครับ ก็ไม่รู้ว่าต้องเอาอาวุธอะไรอ่ะเพราะว่าเอาใช้จ่ายโอ้ใช้จ่ายเดี๋ยวค่อยรับแล้วกัน มันมีมาหรือยังแลกของ เหรียญแพนด้า เหรียญแพนด้ายังไม่มีนะตอนนี้เดี๋ยวรออัพล่าเดี๋ยวเขาอัปเกรดมานะรอแป๊บหนึ่งใจเย็นๆแป๊บหนึ่งแจ้งไปให้แล้วล่วงหน้าแล้ว กองทุนยังอยู่นะรับไป โอเคแล้วก็มีกิจกรรมอะไรกิจกรรมนี่ครับ สติกเกอร์กูรูก็เล่นแบบง่ายๆเลย เคยเล่นกันแล้วเนาะผมไม่เล่นให้ดูแล้วกันนะครับมันเสียเวลาเดี๋ยวคลิปมันจะยาวเกินไปนะครับเพื่อนนะเดี๋ยวค่อยเจอกันในไลฟ์อีกทีแล้วกันนะครับ แล้วก็มีอะไรอีกไหม น่าจะหมดแล้วนะน่าจะหมดแล้วเพื่อนๆนะ ก็เล่นไม่ได้แล้วนะ ไปแลกนะครับใครมีคะแนนก็ไปแลกนะครับ มีกิจกรรมอะไรอีกฝึกฝนมีอะไรบ้าง เหรียญไก่อู้ใช้เหรียญไก่เมื่อกี้ผมใช้เหรียญไก่ไปโอ้ผมต้องใช้อีก2อ่ะ <laughs> มันล่อผมนี่ว่ะแต่มันคุ้มนะ ใช้100เหรียญนี่คุ้มสุดเลยนะครับ ส่วนถ้าใช้200แล้วแต่นะแต่คุ้มมากคุ้มมากช่วงนี้ใครใช้ก็คุ้ม เนี่ยโอ้โห ล่ำซำแบบนี้ล่ำซำ มีของแถมให้ด้วยแบบนี้ล่ำซำนะโอเคนะครับก็ ไปเจอกันเย็นนี้แล้วกันนะเพื่อนนะฝากกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ให้ผมด้วยนะครับฝากกด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับก็ขอให้ดวงเฮงๆนะครับทุกคนเลยนะครับนะ ส่วนตรงนี้ยืนยัน confirm นะครับต้องเติมเพิ่มหน่อยนะเพื่อนๆนะต้องเติมเพิ่มหน่อยนะครับถึงจะได้กล่องตัวนี้นะครับโอเคไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ